เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับเกี่ยวกับ Autophagy Autophagy หรือกลไกการกินตัวเองของเซลล์ ซึ่งเป็นความรู้ที่ทำให้ศาสตราจารย์โยชิโนริโอซุมิ โยชิโนริโอซุมิ นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นได้รับรางวัลโนเบลสาขาชีววิทยาหรือการแพทย์ประจำปี สองพันสิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กลไกนี้ถูกยกย่องว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่สุขภาพที่ดีขึ้นการชะลอวัยและชีวิตที่ยืนยาว ต่อไปนี้คือบทความยาวๆเกี่ยวกับ Autophagy เคล็ดลับที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเรา Autophagy Autophagy เคล็ดลับกินตัวเอง ที่ได้รางวัลโนเบลเพื่อเซลล์อ่อนวัยชีวิตยืนยาว หนึ่ง Autophagy คืออะไร การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก คำว่า Autophagy Autophagy มาจากภาษากรีกโดยคำว่า auto แปลว่า ตัวเอง และคำว่า phagy แปลว่า กิน เมื่อรวมกันจึงหมายถึง การกินตัวเอง ฟังดูน่ากลัวแต่ในทางชีววิทยานี่คือกระบวนการทำความสะอาดและรีไซเคิลของเสียภายในเซลล์ที่สำคัญและมีประโยชน์อย่างยิ่ง ลองจินตนาการว่าเซลล์แต่ละเซลล์ในร่างกายของเราคือโรงงานขนาดเล็ก เมื่อเวลาผ่านไปโรงงานก็จะมีชิ้นส่วนที่เสื่อมสภาพอุปกรณ์ที่ชำรุด หรือของเสียสะสมอยู่หากไม่ได้รับการทำความสะอาดและซ่อมแซมอย่างสม่ำเสมอประสิทธิภาพของโรงงานก็จะลดลงจนในที่สุดก็อาจหยุดทำงานหรือก่อให้เกิดปัญหาได้ Autophagy คือระบบจัดการขยะภายในเซลล์ที่ทำหน้าที่ กำจัด clean up เซลล์ค้นหาและทำลายส่วนประกอบที่เสียหายของเซลล์เช่นโปรตีนที่ผิดรูปออร์แกเนล อวัยวะเล็กๆในเซลล์ ที่เสื่อมสภาพหรือแม้กระทั่งกำจัดเชื้อโรคและสารพิษที่แทรกซึมเข้ามา รีไซเคิล รีไซเคิลเซลล์นำชิ้นส่วนที่ถูกทำลายนั้นกลับมาแยกย่อยเป็นโมเลกุลพื้นฐาน เช่นกรดอะมิโน เพื่อนำไปสร้างเป็นส่วนประกอบใหม่ของเซลล์หรือใช้เป็นแหล่งพลังงานเมื่อร่างกายขาดแคลนสารอาหาร การค้นพบและอธิบายกลไกทางพันธุกรรมที่ควบคุมกระบวนการ Autophagy อย่างละเอียดในเซลล์ยีสต์โดยดรโยชิโนริโอซุมิเมื่อปีคศสองพันสิบหก จึงเป็นหมุดหมายสำคัญที่เปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับวงการแพทย์และวิทยาศาสตร์ สอง ความสำคัญของ Autophagy ต่อสุขภาพและอายุขัย กระบวนการ Autophagy ไม่ใช่แค่การทำความสะอาดธรรมดา แต่เป็นกลไกสำคัญที่ช่วยรักษาสมดุลของเซลล์ Cellular Homeostasis และมีบทบาทสำคัญต่อการมีสุขภาพที่ดีและอายุที่ยืนยาว ชะลอความเสื่อมของเซลล์ Aging Cell เมื่อเราอายุมากขึ้นประสิทธิภาพของกลไก Autophagy จะลดลงทำให้ขยะและโปรตีนเสื่อมสภาพสะสมมากขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความชราและความเสื่อมของร่างกายการกระตุ้น Autophagy จึงช่วยให้เซลล์กลับมามีชีวิตชีวาและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้ง ป้องกันโรคที่เกิดจากความเสื่อม Degenerative Diseases การสะสมของโปรตีนที่ผิดรูปในสมองเกี่ยวข้องกับโรคทางระบบประสาทเช่นอัลไซเมอร์และพาร์กินสัน Autophagy ช่วยกำจัดโปรตีนที่ผิดปกติเหล่านี้ออกไปทำให้เชื่อว่าการทำงานของกลไกนี้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคเหล่านี้ได้ การตอบสนองต่อภาวะเครียด Stress Response เมื่อเซลล์เผชิญกับภาวะเครียดเช่นการขาดสารอาหาร อดอาหาร Autophagy จะถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงเพื่อดึงเอาส่วนประกอบภายในเซลล์มารีไซเคิลเป็นพลังงานทำให้เซลล์สามารถอยู่รอดได้ในสภาวะที่ยากลำบาก การต่อสู้กับมะเร็งและการติดเชื้อ Autophagy มีบทบาททั้งในการป้องกันและรักษาการกำจัดเซลล์ที่เสียหาย แต่เนิ่นๆช่วยลดโอกาสที่เซลล์เหล่านั้นจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งนอกจากนี้ยังช่วยให้เซลล์ภูมิคุ้มกันกำจัดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสที่บุกรุกเข้ามาได้ สาม เคล็ดลับกินตัวเองจะกระตุ้นได้อย่างไร แม้ว่า Autophagy จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันเพื่อกระตุ้น Activate ให้กลไกนี้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นเสมือนเป็นการเปิดปุ่ม ล้างและรีไซเคิล ให้กับร่างกายนี่คือวิธีที่ได้รับการศึกษาและได้รับความสนใจอย่างมาก A การอดอาหารเป็นช่วง Intermittent Fasting อี เอฟ นี่คือวิธีที่ได้รับการยอมรับว่ามีประสิทธิภาพที่สุดในการกระตุ้น Autophagy เมื่อร่างกายเข้าสู่ภาวะขาดสารอาหาร โดยเฉพาะกลูโคส เซลล์จะถูกบังคับให้ค้นหาแหล่งพลังงานจากภายในซึ่งหมายถึงการเปิดระบบ Autophagy เพื่อกินตัวเอง และรีไซเคิลชิ้นส่วนเก่าๆมาใช้ ช่วงเวลาที่แนะนำ งานวิจัยชี้ว่าการอดอาหารนานประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถกระตุ้น Autophagy ได้อย่างชัดเจนรูปแบบยอดนิยมได้แก่ สูตรหนึ่งเศษหกส่วนแปด อดอาหาร สิบหก ชั่วโมง และสามารถกินได้ในช่วงเวลา แปด ชั่วโมง เช่นงดอาหารหลังสองทุ่มและเริ่มมื้อแรกตอนเที่ยงวัน อดอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง B. การออกกำลังกายอย่างหนัก High Intensity Exercise การออกกำลังกายที่หนักและต่อเนื่อง โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบฮิตหรือการยกน้ำหนัก ก่อให้เกิดภาวะเครียดเล็กน้อยต่อกล้ามเนื้อและเซลล์ เมื่อเซลล์กล้ามเนื้อใช้พลังงานไปมาก และเกิดความเสียหายเล็กน้อยกลไกออโตฟาจีจะถูกกระตุ้นเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและสร้างไมโทคอนเดรีย โรงไฟฟ้าของเซลล์ ขึ้นมาใหม่ซึ่งนำไปสู่ความแข็งแรงและสุขภาพที่ดีขึ้น สี่ การจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาล Low Carb Ketogenic Diet อาหารที่มีปริมาณน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตสูงจะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสัญญาณให้เซลล์รู้ว่ามีสารอาหารเพียงพอ และมักจะยับยั้งการทำงานของออโตฟาจี ในทางกลับกันการลดการบริโภคคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลลงอย่างมาก เช่นการกินแบบคีโตเจนิก จะเลียนแบบสภาวะของการอดอาหารและกระตุ้นให้ออโตฟาจีทำงานเพื่อใช้ไขมันเป็นพลังงานแทน D. สารอาหารและสารประกอบจากธรรมชาติ มีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าสารประกอบบางชนิดที่พบในอาหารธรรมชาติ สามารถช่วยกระตุ้นหรือสนับสนุนกระบวนการออโตฟาจีได้เช่น สารควอซิทิทิน ควอเซอร์ทินเซลพบในหัวหอมแอปเปิลและผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ สารเคอร์คิวมิน เคอร์คิวมินเซลพบในขมิ้น ชาเขียว มีสาร อี จี ซี จี ซึ่งมีงานวิจัยเกี่ยวข้องกับการทำงานของออโตฟาจี บทสรุป กุญแจสู่เซลล์อ่อนวัยอยู่ที่การ ปล่อยให้เซลล์หิว ออโตฟาจีไม่ใช่เทรนด์แต่เป็นกลไกทางชีววิทยาพื้นฐานที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน การได้รับรางวัลโนเบลในปี สองพันสิบหก เป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญของกลไกนี้ในการรักษาสุขภาพและต่อสู้กับความชรา การกินตัวเอง หรือออโตฟาจีนี้สอนให้เราเห็นว่าบางครั้งการลดการบริโภค หรือการหยุดพักให้ร่างกายได้ทำความสะอาดตัวเองอาจเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การซ่อมแซมตัวเองที่ดีที่สุด การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายๆเช่นการลองทำ intermittent fasting หรือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เป็นการสื่อสารกับเซลล์ในร่างกายให้ เปิดระบบรีไซเคิล เพื่อกำจัดขยะสร้างส่วนประกอบใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม ซึ่งนำไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้นมีพลังงานมากขึ้นและอาจช่วยให้เราปลดล็อกความลับของชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพอย่างแท้จริง สี่ เจาะลึกกลไกการทำงานของ Autophagy สู่การรีไซเคิลระดับโมเลกุล เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนถึงความเป็นรางวัลโนเบลของ Autophagy เราต้องเข้าใจกระบวนการที่ซับซ้อนแต่ทรงประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ โดยเฉพาะการค้นพบของดรโอซุมิที่ระบุยีนและโปรตีนที่ควบคุมกลไกนี้ในเซลล์ยีสต์ซึ่งมีกลไกคล้ายคลึงกับมนุษย์ กระบวนการ Autophagy หลักๆมีดังนี้ สี่จุดหนึ่ง การตรวจจับและเริ่มต้น Initiation and Sequestration เมื่อเซลล์ตรวจพบสัญญาณความเครียด เช่นการขาดสารอาหารการติดเชื้อหรือการสะสมของส่วนประกอบที่เสียหาย โปรตีนควบคุมหลักที่ชื่อว่า เอ็ม ที โอ อาร์ Mammalian Target of Rapamycin ซึ่งปกติจะยับยั้ง Autophagy เมื่อมีสารอาหารเพียงพอจะหยุดทำงานทำให้สัญญาณการทำความสะอาดเริ่มขึ้น จากนั้นเยื่อหุ้มเซลล์ชั้นหนึ่งที่เรียกว่าฟาโกฟ เฟอร์โก จะก่อตัวขึ้นคล้ายรูปพระจันทร์เสี้ยว มันจะเคลื่อนเข้าโอบล้อมเป้าหมายที่ต้องการกำจัดไม่ว่าจะเป็นไมโทคอนเดรียที่เสื่อมสภาพ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของความชรา โปรตีนผิดรูป หรือแม้กระทั่งแบคทีเรียที่บุกรุกเข้ามา สี่จุดสอง การสร้างถุงห่อหุ้ม Autophagosome Formation ฟาโกฟจะโอบล้อมเป้าหมายจนสมบูรณ์ก่อตัวเป็นถุงสองชั้นที่เรียกว่าออโตฟาโกโซม Autophagosome ถุงนี้เปรียบเสมือนแคปซูลกักเก็บขยะหรือชิ้นส่วนที่ต้องการรีไซเคิลกลไกการสร้างถุงนี้มีความซับซ้อนทางชีวเคมีอย่างยิ่งและเป็นการค้นพบที่สำคัญของดรโอซุมิ สี่จุดสาม การย่อยสลายและการรีไซเคิล Fusion and Degradation ถุงออโตฟาโกโซมที่บรรจุขยะภายในจะเคลื่อนที่ไปรวมตัวกับออร์แกเนลสำคัญอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไลโซโซม ไลโซโซม ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องย่อยขยะของเซลล์ เมื่อออโตฟาโกโซมรวมเข้ากับไลโซโซม จะเกิดเป็นโครงสร้างใหม่ที่เรียกว่าออโตฟาโกไลโซม ออโทลิโซโซ ภายในไลโซโซมจะเต็มไปด้วยเอนไซม์ย่อยสลายที่มีฤทธิ์รุนแรง ซึ่งจะทำลายส่วนประกอบภายในถุงให้แตกย่อยกลายเป็นโมเลกุลขนาดเล็กเช่นกรดอะมิโน กรดไขมัน และน้ำตาล สี่จุดสี่ การนำกลับมาใช้ใหม่ Reuse and Survival โมเลกุลพื้นฐานเหล่านี้จะถูกปล่อยกลับเข้าสู่ไซโตพลาสซึมของเซลล์เพื่อนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างโปรตีนใหม่ ออร์แกเนลใหม่ที่แข็งแรง หรือใช้เป็นพลังงานสำรองในภาวะขาดแคลนนี่คือหัวใจของการรีไซเคิลที่ทำให้เซลล์ไม่เพียงแค่ สะอาด แต่ยัง อ่อนวัย และอยู่รอดได้ ห้า บทบาทของ Autophagy ในการป้องกันโรคและอนาคตทางการแพทย์ ความเข้าใจในกลไก Autophagy อย่างลึกซึ้งได้เปิดประตูสู่การวิจัยทางการแพทย์และการประยุกต์ใช้ในการรักษาโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมตามวัย ห้าจุดหนึ่ง Autophagy กับโรคทางระบบประสาท Neurodegenerative Diseases โรคอัลไซเมอร์และพาร์กินสันเกิดจากการสะสมของโปรตีนที่เป็นพิษ เช่น beta amyloid ในอัลไซเมอร์และอัลฟาซินูคลีนในพาร์กินสัน ในเซลล์ประสาทงานวิจัยจำนวนมากกำลังมุ่งเน้นไปที่การหาวิธี เปิดสวิตช์ Autophagy ในเซลล์สมองเพื่อให้กำจัดโปรตีนผิดรูปเหล่านี้ได้ทันท่วงทีก่อนที่จะก่อตัวเป็นคราบพลัคที่เป็นอันตราย ห้าจุดสอง Autophagy กับการรักษามะเร็ง Cancer Therapy ความสัมพันธ์ระหว่าง Autophagy กับมะเร็งเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ในระยะเริ่มต้น Autophagy ทำหน้าที่ป้องกันมะเร็งโดยการกำจัดเซลล์ที่เสียหายทางพันธุกรรม ดี เอ็น เอ damage ออกไป ในระยะลุกลาม เซลล์มะเร็งบางชนิดกลับใช้ประโยชน์จาก Autophagy เพื่ออยู่รอดในสภาวะที่ขาดสารอาหาร เช่นในก้อนเนื้ออกขนาดใหญ่ นักวิทยาศาสตร์จึงกำลังพัฒนายาที่ยับยั้ง Autophagy Autophagy Inhibitors เพื่อทำให้เซลล์มะเร็ง อดตาย และตายลงได้ง่ายขึ้นเมื่อร่วมกับการรักษาอื่น ห้าจุดสาม การประยุกต์ใช้ในวงการชะลอวัย Aging Industry นอกจาก Intermittent Fasting และการออกกำลังกายและวงการชะลอวัยยังให้ความสนใจในการพัฒนาสารประกอบทางเภสัชกรรม Senolytics หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สามารถกระตุ้น Autophagy ได้อย่างจำเพาะเจาะจงเพื่อยืดอายุขัยและเพิ่มคุณภาพชีวิตในวัยชรา Healthspan ซึ่งนี่คือขอบเขตใหม่ที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด หก ข้อควรระวังและการทำความเข้าใจที่ถูกต้อง แม้ว่า Autophagy จะมีประโยชน์มหาศาล แต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่า ต้องมีความสมดุล Autophagy ที่มากเกินไปหรือผิดปกติก็อาจเป็นอันตรายได้เช่นกัน เพราะอาจทำให้เซลล์ย่อยสลายส่วนประกอบที่สำคัญมากเกินไปจนเซลล์ตาย apoptosis ดังนั้นหลักการคือการกระตุ้นให้เกิดภาวะสมดุล homeostasis ไม่ใช่การรักษาเดียว การกระตุ้น Autophagy ผ่านการอดอาหารเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพที่ดีไม่ใช่ยาวิเศษ ที่จะรักษาได้ทุกโรค แต่ต้องทำรวมกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์การนอนหลับที่เพียงพอและการจัดการความเครียด การอดอาหารต้องเหมาะสมกับร่างกาย การทำ intermittent fasting หรือการอดอาหารนานๆ ควรทำอย่างระมัดระวังโดยเฉพาะในผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน หรือในสตรีมีครรภ์ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพก่อนเสมอ Autophagy จึงเป็นมากกว่าเพียงกระบวนการทางชีววิทยา แต่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ว่า การกินแต่พอดีหรือการปล่อยให้ร่างกายได้พักจากอาหารบ้าง คือวิธีที่ธรรมชาติได้มอบไว้ให้มนุษย์เพื่อต่ออายุเซลล์และก้าวไปสู่ชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพที่สุด นับเป็นความลุ่มลึกของ Autophagy อย่างแท้จริงครับ และงานวิจัยที่ได้รับรางวัลโนเบลนี้ได้นำไปสู่การเปิดเผยความลับที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าในระดับเซลล์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในความสัมพันธ์กับไมโทคอนเดรีย และกลไกการยืดอายุขัยที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เจ็ด บทที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า ไมโทฟาจี ไมเทอเฟจี และการเกิดใหม่ของแหล่งพลังงานเซลล์ ในจักรวาลของ Autophagy มีกระบวนการย่อยสลายที่เฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการชะลอวัยที่แท้จริงนั่นคือไมโทฟาจี ไมเทอเฟจี ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของ Autophagy ที่มุ่งเป้าไปที่การกำจัดไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรีย ที่เสื่อมสภาพโดยเฉพาะ เจ็ดจุดหนึ่ง ไมโทคอนเดรีย โรงไฟฟ้าแห่งความอ่อนเยาว์ ไมโทคอนเดรียเป็นออร์แกเนลที่ทำหน้าที่ผลิตพลังงานหลัก เอ ที พี ให้กับเซลล์ทั้งหมดในร่างกายเปรียบเสมือน โรงไฟฟ้า ของชีวิตแต่การผลิตพลังงานนี้ก่อให้เกิด ของเสีย ที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ Reactive Oxygen Species อาร์ โอ เอส ด้วยเมื่อไมโทคอนเดรียแก่ชราหรือเสียหายจากอนุมูลอิสระ มันจะทำงานได้ไม่ดีและปล่อยอนุมูลอิสระออกมามากขึ้น ซึ่งเป็นวงจรที่เร่งความชราของเซลล์และเนื้อเยื่อทั้งหมด เจ็ดจุดสอง กลไกไมเทอเฟจีคือการคืนชีพ เมื่อเซลล์อยู่ในภาวะเครียด เช่นการอดอาหารหรือการออกกำลังกายหนัก กลไกไมโทฟาจีจะถูกกระตุ้นให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การติดป้าย tagging เซลล์ไมโทคอนเดรียที่เสียหายจะถูกทำเครื่องหมายด้วยโปรตีนที่เรียกว่าพิงหนึ่งและพาคิน ซึ่งมีความสำคัญต่อการศึกษาโรคพาร์กินสัน การกำจัด Elimination เซลล์ระบบออโตฟาจีจะเข้ามากำจัดไมโทคอนเดรียที่ติดป้ายเหล่านี้ การสร้างใหม่ Regeneration เซลล์เมื่อโรงไฟฟ้าเก่าถูกทำลายเซลล์จะถูกกระตุ้นให้สร้างโรงไฟฟ้าใหม่ขึ้นมาทดแทน ไมโทคอนเดรียใหม่เหล่านี้มีประสิทธิภาพสูงกว่าในการผลิตพลังงานและลดการสร้างอนุมูลอิสระ ผลลัพธ์ การมีไมโทคอนเดรียที่อ่อนเยาว์และทำงานได้ดีขึ้นนำไปสู่การเผาผลาญที่ดีขึ้นความเหนื่อยล้าลดลงและการทำงานของอวัยวะสำคัญเช่นหัวใจและสมองมีประสิทธิภาพสูงสุดนี่คือหนึ่งในกลไกที่อธิบายว่าทำไมการอดอาหารและการออกกำลังกายจึงช่วยชะลอวัยและป้องกันโรคหัวใจได้ แปด ออโตฟาจีในมุมมองของพันธุศาสตร์และนาฬิกาชีวภาพ การค้นพบของดอกเตอร์โอซุมิไม่ได้หยุดอยู่แค่กลไกทางเคมี แต่ยังขยายไปถึงการควบคุมระดับพันธุกรรม ซึ่งเชื่อมโยงออโตฟาจีเข้ากับนาฬิกาชีวภาพของร่างกาย แปดจุดหนึ่ง Autophagy และการควบคุมยีน Gene Expression การขาดสารอาหาร Fasting ไม่เพียงแค่กระตุ้นโปรตีนออโตฟาจีเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อการควบคุมการแสดงออกของยีน Gene Expression ที่เกี่ยวข้องกับอายุขัยและการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ อีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านการทำงานของ เอ็ม พี เค เอ็ม พี ทู Protein Kinase Enzyme นี้จะถูกเปิดใช้งานเมื่อระดับพลังงานในเซลล์ต่ำ เมื่อเราอดอาหาร เอ็ม พี เค ทำหน้าที่สำคัญในการกระตุ้นออโตฟาจีและสั่งการให้เซลล์เข้าสู่โหมด ประหยัดพลังงานและซ่อมแซม เซอร์ทูอินส์เป็นกลุ่มโปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมความเสถียรของยีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเซลล์เผชิญกับภาวะเครียดพวกมันจะถูกกระตุ้นโดยการจำกัดแคลอรี่และมีบทบาทสำคัญในการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ และยืดอายุขัยผ่านการทำงานร่วมกับออโตฟาจี กล่าวด้วยว่าการกระตุ้นออโตฟาจีเป็นการ รีเซ็ต การทำงานของยีนในทิศทางที่เอื้อต่อการมีอายุที่ยืนยาว Longevity Genes แปดจุดสอง บทบาทของนาฬิกาชีวภาพ Circadian Rhythm ร่างกายของเรามีวงจรธรรมชาติที่เรียกว่านาฬิกาชีวภาพ ซึ่งควบคุมการทำงานของฮอร์โมนและกระบวนการเมแทบอลิซึมเกือบทั้งหมดงานวิจัยล่าสุด ชี้ให้เห็นว่ากลไกออโตฟาจีมีการทำงานขึ้นลงตามวงจร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วงกลางวัน กินเซลร่างกายจะเน้นไปที่การย่อยและการสร้างเซลล์ Anabolic State ทำให้ออโตฟาจีลดลง ช่วงกลางคืนอดอาหาร เมื่อร่างกายเข้าสู่สภาวะพักผ่อนและอดอาหารออโตฟาจีจะเพิ่มสูงขึ้นเพื่อทำความสะอาดและซ่อมแซมเซลล์ ดังนั้นการทำ intermittent fasting หรือการรับประทานอาหารที่สอดคล้องกับนาฬิกาชีวภาพ Eating within a time window จึงเป็นการช่วย ซิงค์พฤติกรรมของเราเข้ากับกลไกทำความสะอาดเซลล์ตามธรรมชาติทำให้กระบวนการออโตฟาจีเกิดประสิทธิภาพสูงสุด เก้า อนาคตที่ยิ่งใหญ่ จากอาหารสู่ยา Autophagy Modulators การค้นพบออโตฟาจีได้เปลี่ยนแปลงแนวคิดของการแพทย์สมัยใหม่จากเดิมที่เน้นการรักษาปลายเหตุของการเจ็บป่วย ไปสู่การดูแลสุขภาพเชิงป้องกันและอายุวัฒนะ โดยการปรับปรุงสุขภาพของเซลล์ในระดับพื้นฐาน อนาคตของการประยุกต์ใช้ออโตฟาจีจึงมุ่งเน้นไปที่การสร้าง Autophagy Modulators ซึ่งเป็นยาหรือสารประกอบที่สามารถ กระตุ้นออโตฟาจีแบบเลือก Selective Autophagy เพื่อสั่งการให้เซลล์กำจัดเฉพาะส่วนประกอบที่เสียหายเช่นไมโทคอนเดรียที่เสื่อมหรือโปรตีนที่เป็นพิษในสมองโดยไม่ส่งผลกระทบต่อเซลล์ที่ดี ใช้ร่วมกับการรักษาโรคเรื้อรัง ในอนาคตการกระตุ้นออโตฟาจีอาจเป็นส่วนหนึ่งของการรักษามะเร็ง ในบางกรณี การรักษาโรคเบาหวาน โดยปรับปรุงการทำงานของเซลล์ตับอ่อน และการป้องกันโรคหัวใจ กล่าวโดยสรุปออโตฟาจีคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่วิทยาศาสตร์มอบให้เราในศตวรรษนี้มันยืนยันว่า ชีวิตมีพลังในการซ่อมแซมและสร้างตัวเองใหม่ได้อย่างน่าอัศจรรย์หากเราเพียงแค่เข้าใจสัญญาณและวิธีการกระตุ้นที่ถูกต้อง ซึ่งอาจไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดนั่นคือการให้เวลาร่างกายได้พักผ่อนและอดอาหารบ้างเพื่อเปิดระบบ การกินตัวเองเพื่อสร้างความอ่อนเยาว์ที่ซ่อนอยู่ในทุกเซลล์ของเรา
ขอบพระคุณท่านที่รับชมคลิปทุกท่าน ขอความกรุณากดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ